Daddy Piggy Rice.
อ่ะ เดี๋ยวหนูพูดเลยนะลูกอ่ะ
พ่อไม่ใช่เอา Daddy Piggy Rice.
อ่ะ
หนึ่งสองสาม
Daddy Piggy Rice.
ไอ้ เดี๋ยวรอน้องพีอ่ะน้องพีมา หนึ่งสองสาม
Daddy Piggy Rice.
โอ้โหเป็นไง เป็นไงลูก
วิธีทำได้
เป็นไงโธ่ลูกอัญญา อัญญาไม่พูดอะไรหน่อยเหรอ
ตกใจป่ะเนี่ย
ตกใจไหมอ้าวไม่ตกใจซะแล้ว
เจ็บ
ไม่ต้องโดดแล้วลูกเจ็บใช่ไหม อุ้ยระวัง
เจ็บ
โอเคพูดแล้ว
เจ็บมาก
โอเคโอเคโอเคอ่ะ
เมื่อกี้เราก็โดดสูงขึ้นไปโดนไกลไป
ขอพ่อดูหน่อยขอพ่อดูหน่อย ขอพ่อดูขาหน่อย
เมื่อกี้ เรือ one two three
โอเค
พอแล้วลูกเดี๋ยวขาหัก
พอแล้ว
ดูนะ
นะพอแล้วนะ พอแล้วพี่ทีครับไม่เอาแล้วลูก
ไป
อู้
ความวุ่นวาย
โอเคไม่สูงไหม
หา
ไม่เกี่ยวไม่
สูงมากเลย
เกี่ยวไม่สูงกว่าอีก เดี๋ยวไม่สูงกว่าอีก ไม่
อย่ายังไงก็ได้อย่าให้โดนน้องนะลูก
จะทำสูงกว่าอีก ใช่
ไม่เอาหนูชอบไปเก็บกินนะลูก
เออเราทำอีกเลย
เฮ้ยทำไร ทำไรคะ ไอ้ มา
one two three
โอ้ยพอแล้วเราอะ
เฮ้ย
ดูน้องสิเดี๋ยวน้องทำตามนะ
เดี๋ยว ดูน้องดิน้องงงแล้วเนี่ย
โอ้ยโอ้ยโอ้ยเอาลากน้องออกไปก่อน
พอแล้วลูก
ไปนั่งห่างๆลูกไปนั่งห่างๆโอเค
ให้พ่อดูซิทำอะไร
เฮ้ย กรีดการ์ดจังเลยอ่ะ ไม่กรีดแล้วโอ้ยระวังระวังระวังน้อง
โอ๊ยโอ๊ย
เอา
โอ๊ยโอ๊ยโอ๊ยหัวน้องอะ
น้องเพ น้องมานี่อัญญามานี่มาหาพ่อนี่ อะไรเนี่ยแล้ว อัญญามาอยู่กับพ่อโอเคสาวๆมาอยู่นี่
ว่าไม่ข้าม
เดือยมา ไอวาทำอะไร
อะไร
แกล้งน้องเหรอ
น้องพี เนี่ยเดี๋ยวโดนหมามีว่าแน่ๆเลยเนี่ย
น้องเพ
มุ้ง
ลงมา
หลบก่อน
ลงมาน้องเรียกแล้วเห็นไหมไอวาเรียกแล้ว
น้องเหยียบน้องพี่
ระวังนะลูกเดี๋ยวโดนน้อง
ถามตรง
เดี๋ยวเธอโดนหมามี
มันเล่นด้วยกันได้ไหมเนี่ย เอาอยากโดดมากเลยเห็นไหมเนี่ย
บอกแล้วไอ้แสบ
ไอ้อย่าเล่นกับน้องแรงๆแบบนี้น้องเจ็บน้องเจ็บ
หมวกอัญญา อัญญาเธอใส่หมวก
อัญญามาหาพ่อมา หาพ่อมามาหาพ่อมามานั่งนี่มานั่งนี่โอเค
พักก่อนพักก่อนพักก่อน
พักพักพักเลยพักเลย
เรากินเยอะเรากินเยอะเราเล่นกระโดดกระโดด
พักพัก
อุ้ย
แล้วก็เราไปดูกระโดดดันดี้
กระโดดไปนู่นกระโดดไปนี่เป็นไง
ใช่
เหนื่อยไหม
เดี๋ยวป้าปุ๊กจะกระโดด
ปิดปากปิดปากด้วยไอ้อะปิดปากด้วย
ป้าปุ๊กกระโดดบ้างดีกว่า
ทำได้ไหมทำได้ไหม
เฮ้ย ดีไหม
ไม่เลย
หนึ่งสองสาม
ป้าปุ๊กกระโดดเลยนะ
อย่า
ทำขาตรง
เฮ้ยได้ที่
เลย
ฮะ กระโดดเหมือนหนูไง
ได้ไหม
Up and down
ขอบคุณป้าหนึ่งนะป้าหนึ่งเข้ามาส่งดาวให้50 ดวง
and down
คุณเบลล่าเข้ามา 99ดวง
มาดิ แล้วดูน้องด้วยแล้ว
อ๋อตอนนี้เราอยู่ในช่วง Star Party ด้วยอะไรคะ
ดูน้อง
อีก
ทำอะไรพ่อลูก
พี่หลบน้องพี่หลบ
ได้ไหม
อัญญาไม่ใส่เหรอลูก
เอาอีก
อัญญาไม่ชอบใส่หมวกค่ะ ถ้าอยากส่งดาวให้เราส่งตอนนี้นะครับ
ไม่เอาไม่เอาไม่เหยียบพี่
ไปไหน
ไม่เหยียบไม่เหยียบมานี่มานี่
หลบไปสิคะลูก
อัญญามาหาพ่อว้าย
ไปเลย
ไปเลย
เดี๋ยวก็ขาหัก
ไปฝั่งนู้น
ระวังนะลูก
ลงมากระโดดไม่ดีลงไปโรงพยาบาลเลยนะ
ตัดขาทิ้งเลย
อุ้ยอุ้ย
ตัดขาเลย
เห็นไหมน้องเขาให้ลงมาดิ
น้องลงมาน้องบอกให้ลงมา
แป๊บนึงแป๊บนึงแป๊บนึง
ไม่ได้ไปเลย มา
ไปทางไหน
ไปทางกลาง ไปทางอ่ะนี่ไปทางกลาง
Up and down อุ้ย
เฮ้ยอย่ารัดคอน้องพี่นุช น้องเพลงมา
เดี๋ยวก็รู้จัดการเลย เก็บไว้ หนูว่าพ่อหาพ่อหาพ่อ
เป็นไรไอวามานี่มาหาพ่อมา
หนูจะเอาไปทำอะไรโทรศัพท์หนูเอาไปทำอะไร ติดน้อง
เอา เฮ้ย
เฮ้ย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 
ฉี่เยอะ
อะไรอะ
ฉี่
ฉี่เหรอ
ทีเดียว
หนูเอาอะไร
น้องเพลงมา
พี่ปุ๊กเปิดเพลงให้ นี่ให้ป้าปุ๊กเปิดเพลงให้
พี่ฟ้าจับอัญญามา
โอ้เหยียบผมเหยียบผมโอ้เหยียบผมเหยียบผมน้องเหยียบน้องเหยียบไม่เป็นไรน้องไม่เห็น
อัญญาบอกลงมา
เอาอีก
น้องไม่เห็นล่ะ
เราต้องขยายข้อกันแล้วเนาะ
ได้ไหม
ขยาย
นี่ก็ขยายไปแล้วนะ
ไปไหน
ก็ยังเล็ก
น้องเพ นี่ไม่ใช่น้องพีตัวจริงแล้วแหละ
ใครอ่ะ
แน่ๆเลยลองไปถามมามีซิใช่ไหมใช่ตัวจริงไหม
ใช่ใช่
ถ้าเป็นน้องพีตัวจริงต้องน่ารักสิเล่นเล่นเบาๆสิ
พ่อขยายบ้าน
มีคนบอกให้มามีมาจบค่ะ
พิธีเขาชอบเล่นอันนี้โบทจักรจี
จักรจีไปแล้วเหนื่อยแล้วเมื่อกี้พี่ฟ้าจักรจีไปแล้ว
อ๋อเหนื่อยแล้วเหรอ ไม่เหนื่อยหรอก
อัญญาหลบได้ไหมล่ะ
มานี่ก่อนจ้ะ
อัญญาหลบน้องพีลงมา
ลงมาเดี๋ยวนี้ลูก
เดี๋ยวคอยดูนะถ้าลงมาแล้วทำคนอื่นเจ็บนะพ่อจัดการเลยนะ
เดี๋ยวมามีเดินถือไม้มาไม่รู้เรื่อง
อันนั้นน่ะหลุดจะหลุดแล้วน่ะ
มันไม่ได้เดี๋ยวมันพังเลยมามีบอกว่าอะไรไม่ให้ปีนใช่ไหม
ใครมาก่อนหลังพ่ออยู่
ได้ยิน
<laughs> ใครมาก่อนหลังพ่ออยู่
อันนี้เต้นเต้น ชนน้องพีเลย เอ้ยไม่ดันหัวพี่อย่างนั้น
เราสู้กับน้องพีไหม
ไม่สู้กับน้องพีหรอกสู้ทำไมก็เจ็บสิ
หวานมีคนเดียวเลยเรา เล่นแบบไอวาเนี่ยทุกคน
ยิ้มยิ้ม
ยิ้มยิ้มเนี่ยเล่นแบบเนี้ยทำได้ไหม
เต้นเบาๆอัญญามาเต้น
อ่ะ50 นาทีสุดท้ายสำหรับการส่งดาวนะครับ
พี่วาเขาเต้นเพลง เต้นกับพี่วาพี่วาอยู่ไหน เต้น
อยู่ในช่วง Star Party แล้ว
เอ๊ะไม่เอาแล้ว
ส่งดาวให้เราส่งตอนนี้
พอแล้วลูก
ครับผม
เอา
ไม่เอาพอแล้ว
เอาระวังลูกโอ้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 
เต้นแบบพี่ชาเต้นแบบพี่ชาแล้ว
หนึ่งสอง
เต้นยังไงแบบพี่ชาเต้นยังไงอ่ะ
โอเคเต้นเต้น หนึ่งสองสามไม่ไหนปะ
โอ้คุณอารยาเข้ามาส่งให้เรา1,000 ดวง
หนึ่งสอง
เหมือนจะ 2,000 ดวงเลย ใช่ไหม ส่งมา2 ครั้งเหรอครับ โอ้โอ้โอ้ระวังลูก
โอ้ยเจ็บไป ไม่เป็นไรไม่เป็นไรลุกขึ้นมา
เอา
อะไรลุกขึ้น
ไม่ปปี้
ไม่เอาไม่เอานะไม่เอานะ
มานี่เลยมานี่เลยจัดการเลย การ พ่อจัดการพ่อเล่นด้วยเอง
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรเดินไปเต้นไปเต้น ไปเต้นไหมคะ
ไปไหน
นั่ง
อันนี้
แล้วมาเลยไอ้วะ
ไปไหนอะหนูจะไปไหนลูก
แล้วเรามากับพี่สาว
ไปไปเดินเดินเดิน ทำไมจะไปไหนนี่พี่ฟ้าอยู่นี่แล้วอุ้ยเพลงจบแล้วเปิดเพลง อะไรตะโกน เป็นไรเจ็บหลัง ไม่เอาแล้วพอแล้ว
พ่อดีกว่ามาโอ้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  เอา
พอแล้วพี่พี
พีไปเล่นนอกคอกมา
พอแล้ว มันแรงไปแล้วลูกพอแล้ว พอแล้ว
พี่ทีพอ น้องพีหยุด หยุดเลยหยุดเลยครับมา
เฮ้ย ไม่เอา
ทำแบบนั้นทำไมไปคุยกับหมามีได้ปะ
ไม่อยาก
พอแล้วลูก
คุยกับมามี
พี่พีพอแล้วครับลูก เอาแล้วหนูวิ่งเดี๋ยวก่อนวิ่งวนทำไม
ไหนใครเด้อ
ดื้อหมดแล้วเนี่ยออกไปเลย
มาดิ
วิ่งวนทำไม
จัดการ
ออกไปทุกคนเลย
มา
จับเลย
ใคร
จับ
ปล่อยเลยพ่อเดี๋ยวว่าปุ๊กจัดการให้
จับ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 เลย
ไปเอาไปหาพาไปหามามี
มา จะหายยังจะหายยัง
ไปแล้ว
อ่ะหายหายนะไม่หายป้าปุ๊กอยู่ตรงนี้นั่นแหละ
หายัง
อะไรแบบกูชอบคนนี้เต้นอยู่คนเดียว
มันไม่คือว่า
และ
มีความสุขคนเดียว
เราได้เป็นคนดีโรบอทไหม
หา
คนดีโรบอทใช่ลูกอ่ะเต้นกับน้องหน่อยสิ
จับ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 
นี่ไงน้องเต้นอยู่ลูก พี่ชาย พี่ชายน้องเต้นอยู่ อ่ะเต้นกับน้องหน่อยค่ะลูก
หนูพี่เต้นท่าอะไร
เออสอนน้องเต้นสอนน้องเต้นโอเค
เออนี่ยังไงดูน้องดิเอออย่าชนน้อง
เออสอนน้องเต้นนี่อัญญาก็เต้น
ไอ้ว่าชอบเต้นมาก
โอ้นี่เอาสิ
ทำแบบนี้ได้ไหม
พี่พีเต้นเต้นกับน้อง
อ่ะ
ไม่เอา
เขาที่ทำแบบนี้ได้ไหม
น้องพีสอนน้องเต้นหน่อยลูก
ทำอะไร
ทำแบบนี้
เร็วเร็วเร็ว เร็วเร็ว เต้นให้ดีสิลูกเต้นให้น้องดู
ไม่เอาข้างหลัง ไม่เอา
ไม่ได้ทำเอาไปพี่
เดี๋ยวน้องเหยียบเลย
โอ้โอ้โอ้
เออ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 
ชนแล้วชนแล้ว โอ้ยชนกันแล้วอุ้ยอุ้ยอุ้ย โอ้ยระวังระวัง
ดูน้องนะ
เอาว่า
โอ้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 
คะลูก
ชนเองไง
พอพอพอ นั่งลงนั่งลงพี่ๆนั่งลงดูน้องเต้น
อ่ะดูน้องเต้นดูน้องเต้นอ่ะตบมือตามจังหวะ
นั่งลง ดูน้องเต้น
เร็วเร็วใครขยับแพ้เลย
อ่ะตบมือตบมือ
ใครขยับแพ้เลยนะ
เอาดิ
เงียบกันหมดเลยหยุดด้วย
ดูทำตา ดูไอวาทำตา
น้องพีชัดเลยเราทุกอย่างเลยอะ
แล้วอัญญาเป็นไรเหนื่อยเหนื่อยพ่อ
เอาละพี่
อ้าวพิธี
ขยับ
อ้าว
อ่ะขยับแพ้เลย
แพ้เลยออกไปครับ
ขยับออกเลย
วิธีรู้ว่าวิธีไม่รู้
อ่ะเอาใหม่เอาใหม่หนึ่งสองสาม ดูสิจะอยู่ได้นานแค่ไหน
วิธีขยับ
ไม่ขยับได้แต่ห้ามยุห้ามลุก
ห้ามลุกเลย
นั่งได้แต่ห้ามลุก
อ่ะน้องเต้นให้พี่ๆดูเร็ว
ทำหน้า
ไปเต้นก่อนเลยเร็ว อัญญาเต้นสิคะลูก
ห้ามลุกนะห้ามลุกนะใครลุกแพ้เลยนะ
โอ้โอ้แล้วทำท่าอะไร
เป็นอะไรอ่ะ เป็นอะไรนะบอก
ฮะ
เป็นอะไรนะบอก
เขาเล่น
โอ้ เจ็บไหมลูก
นี่ดูไอวาทำหน้า
โอ้ โอเคโอเคเก่งเก่งคนเก่ง
โอ้ไอ้ว่าหัวเราะเลยดูสิ
คนเก่งคนเก่งโอ
พี่ทำตามเหมือนกันเลย
อ้าว้พิธี
อ่า
ทำตามเหมือนกันทั้งคู่เลย
หนูก็ถอยหลังมา
ไป
ไปเต้นเลยเต้นก่อนแล้ว
หน่อยสิลูก
เก่งมากเลยน้องพีเก่งมากเลยอ่ะ
ที่มาไปหาได้
น้องพีอดทนด้วย
ของเราก็มี
เพราะน้องไม่รู้เรื่องนะ
เร็วไอ้วาเร็ว
ใช่มี
อ่ะหนูถอยออกไปหน่อยนิดนึงนิดนึงเขาจะได้น้องได้มีท
ไอ้วาที่จะเต้นด้วยเอาไปเต้นกับน้องพี่จะเต้นกับน้องตรงนี้
ี่เต้น เต้นเบาๆนะ
โอ้ยเจ็บไหมล่ะ เออพอแล้วพอแล้ว โอ้โหโอ้โหโอ้โหแล้วพี่พีเต้นกับน้องด้วย
อ้วนอ้วนเลยอ้วนอ้วน
เอาสิเอาสิ เออสิอันนี้ทายาทนะ ทายาทเอาเร็วเร็วเร็วไอ้วาเร็ว
โน้ตโน้ตอยู่ไหน เนียนโทรอยู่ไหนเนียนโทรลูก
เต้นก่อนนะ
ไหนเร็วเฮดเร็วเฮดเฮด
เร็วเร็วเร็ว
อุ้ย
เอาดูดู
ดู
ระวังโดนหน้าน้องระวังโดนหน้าน้อง โน้ตไหนโน้ตโน้ตอยู่ไหนคะ
เนิร์ดเนิร์ดเนิร์ด
จมูก ทำท่า จมูก อุ้ย จบไปแล้วอ่ะ จบไปแล้ว
โอ้คุณแนนซี่ส่งมา500ดวงขอบคุณนะครับ
เดี๋ยวมา
อุ้ย มาแล้วมาแล้วเดี๋ยวมาแล้ว happy เลยค่ะ
รับมุกทำให้
ไหนดิดูพี่เขาเต้น
เอาไปเต้นเร็ว อย่าพึ่งอย่าพึ่ง
เต้นไหมลูกป่ะ
เอาไป เอาเรื่อยๆ
เออ
พี่เดี๋ยวนี้ท่าเยอะ
เอ้ยอัญญาไปบ้างแล้ว ดูทำท่า เมื่อกี้เห็นยัง
ฮะ
ทำท่าอะไร
อ้าว
ทำตาทะเลนเลย
โอ้คนเดียว
โอ้โหโอ้โหหัว
ทำไมหนูสนุกอยู่คนเดียวลูก ชอบเต้นใช่ไหมคะ
นี่ อะไรเต้นโชว์
เกิร์ลกรุ๊ปเหรอลูกมาทำตายอีกแล้ว
เออเออ
เดี๋ยวพิธีเดี๋ยวพิธี พิธีตามเมอร์นี่
ไอวาไป เฮ้เก่ง
จึงจึง
อ่ะไอวาอาจารย์เล่นด้วยลูก
จึงจึงตามพี่
เอาสี
ดูนะ
เดี๋ยว
โอ้ทำไร
เหนื่อยเหนื่อย
ง่วงแล้วเหรอ
อย่างช่องไลฟ์มีตั้งสี่ช่องจากสี่คน
สี่มุม
ระวังระวังระวังโอ้ทับกันทับกันเอาลุกขึ้นมาลุกขึ้นมา
พี่หลบมาหน่อยลูก
โอ้ย ลุกขึ้นมาสิลูก
เหนื่อย นอนกับพี่เลยเหรอ
อยากนอน
เอาเธอลาหน่อยไอ้เธอเลย
โอ้เธอเราอ๋อเธอเราโอ้โห
โอ้ย มีอยู่กล้องเดียว
ใช่กันจะบอกว่า
สี่อัน มันไลฟ์ทีเดียวได้ไหมกับสี่อันอะ
มีคนบอกว่าชอบไอวาที่สุดเลยค่ะ
พิธีก็คือเต้นอยู่คนเดียวเหมือนกัน เฮ้ยระวังน้องลูก
โอ้ย โอ้ยตำรวจถังเอ้ยเอาถอยออกมา
เอามา นั่งนั่ง เหนื่อยแล้วเหรอคะ
I have a baby.
เออ แล้วโบทำให้มันด้วย
คุณนกบอกว่าสวัสดีจากนอร์เวย์อ๋อสวัสดีครับนอร์เวย์กี่โมงแล้วเนี่ย
นี่นะโบทำให้เฉยๆ
ไอวาคืออยากจะทำนะเนี่ย
ปีนอีกแล้วปีนอีกแล้วใครเริ่มปีน
บอกว่าไม่ปีนแล้วไงลูก
ลงมาเลย
น้องบอกให้ลงมาแล้วเห็นไหมเนี่ย ไม่สไลด์ไม่ได้ลูกไม่ได้เนาะไอวาอัญญาบอกไม่ได้ไม่ได้
คุณหมูเล็กส่งมา 100ดวงขอบคุณนะครับ
ไม่ได้ลงมาเลย
โอ้ดูอัญญาเลยจับขาพี่ลงมา
ลงมาพี่
ใช้ได้ใช้ได้
เก่งไหมคะ
อ่ะเต้นดีกว่าเต้นเอาไหวไหม
เหนื่อยแล้วเราอ่ะ ไม่เอาอัญญา พี่ที
อะไรอ่ะหมดแล้วเหรอลูก
พี่ทีน้องพี แอะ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 ไม่เอาแล้วลูก
โอ้ย มันสนุกมากเลยนะเนี่ยไลฟ์เนี้ยไอวา สนุกอยู่คนเดียวเลยลูก
เอ้ยเราสองคนเนี่ย
เล่นกันดีๆน้องพี อย่ารัดคอ
น้องพี่ไม่
จับแยกจับแยก
ไม่เอา
อุ้ย
พอแล้วเราอะพอแล้ว ไม่เอาแล้วพอ พอพอมันแรงไปลูกมันเจ็บ เดี๋ยวนะโบกระโดดทับซะเลย พี่ฟ้ากระโดดทับเลย ฮะ เออให้พี่ฟ้ากระโดด
อย่าให้พ่อเล่นด้วยนะ เป็นไรลูก
เหยียบแผลยังเหยียบแผลยัง เหยียบแผลยัง
เอาคุณอารยาส่งมาอีก 1,000 ดวง
ไม่เอา พีทีไม่เอา
ไม่เอาไม่รัดน้องแบบนี้
พีที
วิธีปล่อย
เอ๋ อะ ชอบชอบ อุ้ยอุ้ยอุ้ยเราเนี่ย
Lisa, Lisa, the bot. Lisa, the bot.
โอ้โห
โอ้โหโอ้โหโอ้โห
นั่นแหละไลน์เนี้ย ไลน์นี้ของไอวา
อัญญาเธอเลย
นี่เขาเต้นทามนะ นี่
โอ้โหเดี๋ยวนะกล้องแคบอะ
เขาได้ตามนี้เลยว่ะ
จริงเหรอ
เออเขาทำตาม
อ๋อโอเค
ใช่อย่างเงี้ย
เออ
มามีมามีมาดูแล้วมามี
ตายแล้วน้องเพลง
เอา น้องเพ
น้องพีหนึ่งนะ
น้องอย่าลงนะอย่าลงนะ พี่ฟ้าเอาอัญญาออกมาก่อน
อุ้ย สนุกเหรอคะสนุกเหรอคะ พอแล้ว
เอาใหม่ดิเอาใหม่ดิเอามา
พอแล้วแปลงร่างเป็นใครเนี่ยพี่ทีหรือเปล่าเนี่ยใช่พี่ทีปะเนี่ย
เฮ้
Animal Dance หน่อย <laughs>
ไม่เอาไม่เล่นแรงๆลูกไม่เล่นแรงๆแล้ว
ไป ยืนตำแหน่ง ดูอัญญาเขาสีขา
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เอ๊ะเดี๋ยวโดนน้อง
มานั่งดูเลยพี่ๆมานั่งดู
ถ้าหนูเล่นแรงๆหนูออกไปเล่นข้างนอกลูกไม่เอา
โอเคเอามือแบลล่าไปเลยเถอะ
ไปเล่นข้างนอกเลยไป
เราไปเล่นกันดีกว่า
โนโนไม่มี
แต่ถ้าทะเลาะกันนะ
ไปอยู่ตรงโน้นไปอยู่ที่เดิม เอามาป้าปุ๊กเอาใหม่
น้องอะเขาชอบเวลาพี่อยู่ด้วยนะจริงๆ
อะไร
ใช่แต่พี่ก็คือ
พี่เล่นแรงอ่ะ
ไม่ใช่ เราจะสู้กัน
ไม่สู้กันเนี่ยเล่นกันได้ไหมครับ
อ่ะอัญญาเร็ว
ทำไมคนนั้นทำไม
หนูทำหน้าหนูทำหน้าหนูทำหน้า
พี่วีบอกว่า
เอาไงดีอ่ะจะถ่ายใครล่ะ มีคนบอกอัญญาแผ่วไปนะวันนี้
ใช่อัญญาแผ่ว
นี่
ดูดิดูดิ
ปล่อยให้พี่เกิดบ้างนี่
อัญญาไปลูก ไปเลยไปเต้นกับพี่ไอวา
ไปเต้นก่อน
โอ้ยร้องด้วย โอ้ลูกสาว
ใช่ไอ้นั่นป่ะไอ้หนูใช่ป่ะที่เป็นหนู
นี่ไงทำได้
Clap our hand เหรอ
แล้วเวลาน้องพีเหยียบพี่พีพี่พีเขาไม่เห็นฟ้องเลยลูกหนูเล่นกันอ่ะ
ไปเล่นไปเต้น
ไปเต้นก่อนเต้นอีกเต้นอีก
หนูเล่นกันเบาๆใกล้ง่วงแล้วน่ะ
เต้นด้วยแล้ว
ป่าเดี๋ยวขึ้นไปนอนกันแล้วนะ
เต้น
ไม่ร้องอะไรคะ
โห
คุณถามว่าร้อนไหม
เบาๆเบาๆน้องพีเบา
โอ้ย เฮ้ยพอ พอเลย อ่ะพิธีมานี่มานั่งอยู่ตรงนี้
ๆอุ้ยโดนทับเลย
กอดกันเลยกอดกันดีๆเลยไม่เหวี่ยงกัน
ไม่เต้นเหรออะไรคะ
เต้นให้พี่ฟ้าดูหน่อย
ไหนคะ อุ้ย มันหนักใช่ไหมล่ะ
แล้วมีทับอีกใช่ไหม แล้วมี
มันหนักเหรอคะ
ทับอีก
โอ้ย มันตัดแล้วเนี่ย
อ่ะนอนเนี่ย
นี่ค่ะไอ้ข้าชูลุกไปวิธี
อุ้ยไม่ใช่สินอนข้างนี้สิลูก
ไม่ได้ grow up ไม่ได้ grow up
โอเคยัง
ลูกหลังลูกหลัง
อยากนอนด้วยเหรอคะ
เอามาแกะ ของพี่ไอ้ยของน้องอะ
เออหนูก็มีไงของหนูก็มีค่ะ เออของหนูอยู่ตรงนั้นใช่ตรงหัวนี่
พี่ฟ้า
ไม่เต้นแล้วเหรอคะ ไม่เต้นแล้วเหรอคะเหนื่อยเหรอคะ
สีเลยก็จีเลยล่ะ
อ๋อเหนื่อย
ไม่ใช่
ตั้งสีเลยพี่ฟ้าตั้งสี
แค่นี้สามไม่ได้สาม
ไม่แล้วเมื่อกี้
เหลือสี่
ฟ้าตั้งสีเลย
เหยียบขาน้องเราสองคนอ่ะ
สีเลย สีก่อนลูก บอกสีแล้วก็สีเลย
Everybody three.
เออ
Okay, let's go, Kitty. Go, Kitty.
ยิ้ม
Three. Stop. Okay, right. Okay, everybody three.
ทำอะไรอ่ะ เอาเต้นตามเหรอ
โอ้
Oh, yes,
เจ็บไหม คะ
I am three.
พี่โบเอาอัญญาออกมาห่างๆครับ
ไม่แกะเลยเหรอหนูไปไหน
เอา head shoulder knee and toe อีกทีแล้ว อัญญาเขาชอบเต้น
หายไป
ไอวาเขาชอบเต้น ไอวาเต้นตลอดเลยแล้ว
คืออะไร ง่วงแล้วเหรอ ง่วงแล้วเหรอคะ ง่วงแล้วเหรอลูก ไปไหนแล้วลูก เอาอะไรไปไหนไปไหนจะไปแล้วอันนี้จะไปแล้ว ไปไหนไปไหนเอาอะไรเอาหนึ่งเน้นเหรอ บอกพ่อสิเอาอะไร เอาอะไรพูดแต่เน้นพูดสิ อ่ะเดี๋ยวบอกไปทำให้ได้ไหมคะ เออเอาไหมเน้นเอาไหม
ไปนอนไหมไปนอนไหม
ไปนอนไหมคะ
ไปนอนไหมคะ
ไปเอไหม
เอเอไหมเอเอ
ไปไหมข้างบนเนอะไปข้างบนไหม ไปข้างบนไหมเออ เริ่มง่วงแล้ว อุ้ย จักรจีน้องพี่ จักรจีน้องพี่ให้น้องจักรจีนี่เรา จักรจีจักรจี ง่วงแล้วสิคะ ไปไปไปโอเคไปไป เดี๋ยวเอาหนึ่งเน้นก่อนนะได้ไหมคะ เอาไหมคะหนึ่งเน้น เออหนึ่งเน้น ชี้อย่างเงี้ยเหรอ เกาหัว ท่านหัวเหรอคะ เกาหัวยังไงคะเกาหัวยังไง
โอ้ย
เบาๆสิลูกไม่เอาแล้ว น้องไม่เล่นด้วยแล้วน้องเหนื่อยแล้วน้องก็นอนแล้วเนี่ย โอ้ยเรา
เล่นกับพ่อเลยมาชอบเลยใช่ไหมเล่นอย่างเงี้ยชอบเลยใช่ไหมอันนี้เลย เอ้ยพอไปแล้ว พอหยุดไลฟ์สักที
จบแล้ว
อ่ะทุกคนไปก่อนละกัน
ไปแบบ
เด็กๆก็แบบ
ก็ไป
เขาจะนอนกันแล้วแหละ
ไปป่ะ ไปป่ะ
bye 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 ครับ ขอบคุณทุกคนที่ส่งดาวให้นะ แล้วขอบคุณทุกคนที่แวะเข้ามาดู bye bye อ่ะไอวา bye bye ค่ะ วันนี้ไลฟ์ของไอวาค่ะ Love you ค่ะ เออ mini heart ด้วย โอเคทุกคน พ่อจะจัดการ